พาไปเที่ยวพาไปช็อปกันก่อนดีกว่า คุณผู้ชมค่ะ กับ สี่ มหกรรมงานใหญ่ค่ะ จากยูเนียนแพนที่รวมโปรโมชั่นสุดแรง ดีลใหญ่ปัง ๆ งานนี้รวมทุกความต้องการของคนรักบ้านนะคะ กับ Furniture Expo คู่รักที่กำลังจะแต่งงาน
ครับ
Wedding Fair สายช็อปเครื่องใช้ไฟฟ้า Power Buy Mega Sale และ Big Expo ที่รวมสินค้าไลฟ์สไตล์ทั้งอุปกรณ์แคมปิ้งเดินป่ารถยนต์และอีกมากมาย ครบจบในที่เดียวคุณผู้ชมไปค่ะไปติดตามงานนี้กันเลยค่ะ
และนี่คือสี่มหกรรมช็อปสุดยิ่งใหญ่จาก Union Pan เดี๋ยวเรามาตามดูบรรยากาศสุดคึกคักและโปรโมชั่นเด็ดๆภายในงานกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะไอด้าเดินเข้าไปในงานเนี่ยงานใหญ่มาก
สวัสดีค่ะ
แล้วก็มีแต่สินค้าที่น่าสนใจมากๆเลย วันนี้เราอยู่กับผู้จัดงานแล้ว คุณจุ๋มเล่าไฮไลท์เด็ดๆภายในงานให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะสำหรับงานนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นการรวมงานใหญ่นะคะที่จัดโดย Union Pan นะคะซึ่งงานนี้นะคะเริ่มต้นก็คืองาน Furniture Expo งานนี้เป็นงานใหญ่ที่สุด
ค่ะ
ของเฟอร์นิเจอร์เป็นการรวมนะคะเฟอร์นิเจอร์ในทุก generation เลยเฟอร์นิเจอร์ชุดรับแขกชุดห้องนอนชุดรับประทานอาหารเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นกลุ่มเฟอร์นิเจอร์ไม้เครื่องหนังรวมไปจนถึงวัสดุตกแต่งบ้านยิ่งใหญ่ที่สุดดีลดีที่สุดในรอบปีนี้เลยค่ะในครั้งนี้เรายังมีในส่วนของ
ค่ะ
Wedding Fair ซึ่งรวมผู้ประกอบการที่เกี่ยวกับธุรกิจวิวาห์เขามารวมตัวกันจัดรายการสุดพิเศษเฉพาะปีนี้เท่านั้นนอกจากนั้นยังมีในส่วนของ Big Expo เป็นการรวมสินค้าไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะเป็นสินค้ากีฬาแคมปิ้งรถยนต์มาจัดรายการโปรโมชั่นแล้วก็มีต้นไม้สวนแล้วก็มีมุมกิจกรรมสำหรับเด็กๆอีกด้วยโซนที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือในส่วนของ
ค่ะ ค่ะ
Power Buy นะคะซึ่งเป็นสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าแบรนด์ดังๆกว่า สามสิบ ค่ายชั้นนำมารวมกันที่นี่จัดรายการยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบปีนี้เช่นกัน
โอ้ Power Buy Mega Sale ยังฮอตเช่นเคยนะคะ เดินเข้ามาภายในงานเนี่ยมีเครื่องใช้ไฟฟ้าให้เลือกเยอะมากจนเลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียวนะคะ
จริงๆ งานนี้นะครับเราขนมาครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่นะครับขนาดเล็กนะครับ เพราะในงานนี้เราลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับจัดส่งติดตั้งฟรีนะครับ
ค่ะ
ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้ในงานนี้นะครับแล้วบัตร The วันเนี่ยลดเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะ
ดีลก็คุ้มมากๆนะครับอยากให้ทุกท่านเนี่ยมางานนี้นะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับ
เมื่องานใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเรามีโปรโมชั่นอะไรให้กับคนที่เข้ามาร่วมงานบ้างคะ
เราทำโปรโมชั่นไว้มากมายเลยไม่ว่าจะเป็นการซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ค่ะ อืม
ซื้อเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งได้สินค้าอีกชิ้นหนึ่งยังมีในส่วนของการนำของสมนาคุณที่มาแจกผู้ที่ซื้อสินค้าในงาน
ชิ้นหนึ่ง
หกพัน ชิ้นรวมมูลค่ากว่า แปดแสน บาทนะนอกจากนั้นเรายังจะมีกิจกรรมในเรื่องของ Union Pan Pavilion Lounge โปรโมชั่นลดราคาภายในงานจากทุกผู้ประกอบการสูงสุดกว่า
ค่ะ ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยเลย้นะคะ
โอ เยอะมากนะคะ
เพราะฉะนั้นต้องบอกว่างานนี้ดีลใหญ่จริงๆ
ค่ะ
เป็นดีลที่ทำขึ้นส่งท้ายปี แล้วเป็นงานที่ดีลมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ของ Union Pan ก็ขอเชิญชวนนะคะ งานนี้จัดขึ้นเพียง เก้า วันเท่านั้น งานมีไปจนถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้ ตั้งแต่ สิบโมงครึ่งจนถึง สองทุ่มครึ่งค่ะ งานนี้พลาดไม่ได้เลยทีเดียว เพราะว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ ดีลใหญ่จริงๆ ขอเชิญชวนพบกันที่งานค่ะ
อ้าวห้ามพลาดเลยนะครับกับสี่งานใหญ่นะฮะรวมโปรโมชั่นสุดแรงนะฮะครบจบในที่เดียวนะจ๊ะงานเริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้ครับจนถึงสิบเก้าตุลาคมที่ไบเทคบางนานะครับห้อง อี เอช หนึ่งศูนย์สองถึงหนึ่งศูนย์สี่ไปกันเยอะๆ
น่าไปมากชมพู่เคยไปเดินคุณผู้ชมบอกเลยว่าหืมกระเป๋าแบนเลย มันมีแต่ของดีแล้ว
<laughs> อดใจไม่ได้เนาะ
แล้วราคาแล้วส่วนลดอะเฉพาะในงานไงจริงครบจบจริง
ใช่ แล้วเนี่ยผมเพิ่งทำรถเป็นฟู้ดทรัคด้วยเอาไว้ไปแล้วก็เอาไว้เผื่อไปแคมปิ้งด้วย
ๆค่ะ อ๋อ
เดี๋ยวต้องไป
เหมาะสมมากๆอืม
เพราะเขามีอุปกรณ์แคมปิ้งนี่ใช่ไหม เออเออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ไปเดี๋ยวจบรายการไปกันเลย
อ่ะ อ่ะ <laughs> เหรอเราก็ใจร้อนเนาะ <laughs> เอาไปดูคลิปน่ารักบ้างในสีสันโซเชียลนะครับคลิปนี้เนี่ยคือตอนนี้ขายของออนไลน์กำลังมาแรงใช่ไหม
ถูกต้อง
เออนะก็เลยมีแม่ค้าครับเขาบอกว่าขอขายด้วยดิแต่ว่าขายมือสองนะ
อ่า
มือสองโอเคนะ
โอเค
ของบางอย่างมันก็ยังใช้ได้แหละ
ดีดี
สีอาจจะซีดบ้าง
อืม
เป็นรอยนิดหน่อยมันก็ซ่อมแซมได้ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่อันนี้เขาขายเฮ้ยทีมงานผิดข่าวปะเนี่ย ขายมือสองนะ เกาเหลาฮะ
ก็ให้เดี๋ยวเดี๋ยวเกาเหลาเขาขายมือสองไงตกใจเลย
ขายเกาเหลามือสองมีอยู่จริงเอ้าไปลองชมครับเชิญ
เกาเหลาต้มยำมือสองสภาพนางฟ้าค่ะ ซีลอยู่ครบนะคะ ยังไม่เปิดใช้งานนะคะ คุณลูกค้า ขอคุณลูกค้ารับสภาพได้นะคะถั่วงอกด้านล่างจะเป็นแป้งแล้วนะคะ ครีมมี่มากๆ ตัวนี้น้องพร้อมบูดนะคะ ขอลูกค้าพร้อมโอนนะคะ พร้อมปิดเครื่องหนีนะคะ ตัวนี้ขอปล่อยต่อแบบขาดทุนยับนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทไม่รวมส่งนะคะ แป้งขอค่าส่งเพิ่มอีก สามพัน นะคะ น้องต้องไปรถเย็นมากๆ ซี ซี No ซี เอฟ นะคะ ขอลูกค้าที่พร้อมทานวันนี้พรุ่งนี้เท่านั้นนะคะ น้องพร้อมบูดค่ะ รับไหมคะคุณและตัวบริษัทแป้งแถมแคบหมูให้เลย เป็นชุดแบบนี้นะคะ พร้อมทานบูดค่ะ คุณและตัวบริษัทรับนะคะ แคปค่ะ เกาเหลาต้มยำมือสองสภาพนางฟ้าค่ะ
ชมพู่สนใจไหมพร้อมบูด
พร้อมบูดอะสิ
พร้อมโอนและพร้อมปิดเครื่องหนี
อ๋อ แล้วเราก็พร้อมท้องเสียซะด้วย เออ
<laughs> เขาบอกว่าเป้าหมายของเขานะเขาจะไลฟ์ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เขาต้องการเอาเงินไปซื้อ ไอโฟน สิบเจ็ด ครับ
แล้วถ้ามีคนเอาจริงหนูส่งจริงปะเนี่ย
ก็คงส่งอ่ะถ้ามีคนแบบว่า บ้าจี้นะเออเนี่ยฮะ
เอออยากร่วมสนุกอ่ะ
ปล่อยราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทไม่รวมส่ง
ส่งอีกสามพัน เป็นเท่าไหร่สี่พันห้า โอ้โหคุณพระเกาเหลามือสอง
เออคนดูไป หกจุดห้า ล้านวิวชมพู่ เราทำคลิปกันนะ
เราซื้อดีกว่าพี่แล้วเรามารีวิวต่อที่เราซื้อของบูดเข้ามา
ได้ไหมอ่ะ
เราว่า
รีวิวกินน่ะเหรอ
เออรีบไม่อยากกินสิเอาแค่ F C F มาแล้วนะคะได้ของมาแล้วนะคะคุณน้องเรามาพิสูจน์กันกันดีกว่าอะไรเงี้ย
โอ้ โอ้โห
หกจุดห้าล้าน
นี่นี่คอมเมนต์บอกว่าซดคำเดียวเปรี้ยวขึ้นสวรรค์
ไอ้ก็เป็นต้มยำอ่ะ ต้มยำก็ต้องมีเปรี้ยวบ้างแหละ
อ๋อเหรอ
อืม
เออเอ็นดูมีโปรเซตคู่กับประกันสุขภาพไหมคะ
ชอบตอนน้อง พลิกถุงให้ดูเออรุ่นนี้ถั่วงอกใกล้จะเป็นครีมมี่แล้วนะคะกำลังดีเลยค่ะ
คือพร้อมเหนียวอ่ะเออโอ้สุดยอด
พร้อมบูดเออ โอ้ยน่ารักเอาได้อีกคลิปหนึ่งไหม
อ่าได้ได้ได้
ไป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 ดูน้องเนนคนนี้น่ารักมากเขาบอกถ้าจะสวดขนาดนี้นะโอ้โหอยู่อีกไกลๆก็ได้ยินเสียงดังขนาดไหนไปฟังค่ะ
ครับ ชมพู่
เจ็บคอแทนไหมล่ะ
ชมพู่ไปบอกรถแห่ข้างๆนะ
ว่า
รีลำโพงหน่อยท่านจะให้พร
ดีลำโพง วันนี้ให้คนเดียวซะด้วย
รถแห่เปิดเสียงสู้อยู่หรือเปล่า
ไม่มี
ท่านจะให้พรน่ะ
เพราะท่านให้อย่างนี้เป็นคนให้อย่างนี้มี
อ๋อเหรอ
มีคนคอมเมนต์บอกว่าได้บุญแบบตะโกนมากสาธุ
โอ้โห
คนดูไป หนึ่งจุดสี่ ล้านวิวคุณผู้ชม
ย
อ่ะทิ้งท้ายกัน
ยาแก้เจ็บคอต้องเข้านะ
ใช่ใช่เห็นแล้วเจ็บคอแทนขอบคุณเจ้าบ้านพิธีกรจากแมงโก้ด้วยค่ะวันนี้
ครับเจอกันวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ